กลัฟมองหน้าวอแล้วกลัฟเห็นอะไรหนึ่งระหว่างคนที่ใช่
เห็น
สองคนที่ชอบตอบพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เห็น ถ้าผมตอบว่าเห็นหยิ่นข้างในจะเป็นอะไรครับ
โอ้โห วอ วอมองหน้ากลัฟแล้วมองเห็นอะไร ระหว่างคนที่ใช่หรือคนที่ชอบ เห็นใครฮะ
คือ ก็เห็นกราฟอะครับก็ผมก็มองหน้ากราฟก็ต้องเห็นกราฟ ว่าจะไปเห็นพี่มิวก็ไม่ใช่ ก็ต้อง
คุณวอเป็นคนอยู่กับปัจจุบัน คุณกัฟอยู่ในจินตนาการล้วนๆเขาเป็นคนตรงๆตรงไหนก็น่ารัก
ครับผม
โอเค